ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube Channel นะครับ พอดีมีเพื่อนๆสมาชิกให้แนะนำการต่อวงจรของโมดูล PWM มอเตอร์นะครับ ต่อใช้งานกับรีเลย์นะครับ เพื่อทำพันกระแทกในงานฟื้นฟูแบตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีโมดูลนะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ รีเลย์ 60 แอมป์ 1 ตัวนะครับ แบบ NCNO นะครับ แล้วก็ capacitor ค่าความจุ 22 ไมโครนะครับ 50 โวลต์ 1 ตัวนะครับ โดยเจ้า capa ตัวนี้นะครับ เราจะต่อที่ตำแหน่ง C2 นะครับ โดยหันขั้วลบนะครับของเจ้า capa ตัวนี้ ครับ หันมาทาง C ตัวใหญ่นี่นะครับ แล้วก็ขั้วบวกหันมาทางด้าน volume นี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขาออก นะครับ นี้ก็ หันทางนี้ก่อนกลับหัว อันนี้ก็จะเป็น ไฟลบมอเตอร์นะครับ ไฟบวกมอเตอร์ ไฟบวกจาก supply ไฟลบจาก supply นะครับ เรามาดูนะครับ ไฟลบจากบอร์ดนะครับ ขาออกที่เป็นมอเตอร์นะครับ เราจะมาต่อเข้ารีเลย์ตำแหน่งนี้นะครับ ด้านนี้ซึ่งมันจะตรงกับขา ผมดูก่อน 85 นะครับ ส่วนขั้วบวกนะครับที่มาจากตำแหน่งมอเตอร์บนบอร์ดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาต่อที่รีเลย์ขา 86 นะครับ ที่เหลือเราก็จะใช้2ขานะครับ คือ 87 กับ 30 นะครับ จะต่ออยู่กับข้างหนึ่งจะต่อไป หา supply นะครับ อีกข้างหนึ่งจะต่อไปปากคีบแบตเตอรี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ต่อใช้งานได้กับระบบหม้อแปลง แล้วก็ระบบ switching ที่ปรับแรงดันได้นะครับ แต่ ถ้าหม้อแปลงหรือ switching ท่าน แรงดันเกิน 17 โวลต์นะครับ แนะนำให้ใช้ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์มาทำไฟเลี้ยงวงจรตัวนี้นะครับ ตัว PWM นี่ หรือว่าจะใช้ IC 7812 ก็ได้นะครับ มาคุมแรงดันนะครับ โดยต่อจาก supply หลักของท่านนะครับ ก็จะทำให้รีเลย์คอยไม่เสียนะครับ ว่าถ้าแรงดันสูงมากๆเนี่ยรีเลย์คอยใช้ได้ไม่นานนะครับ มันจะไหม้นะครับ เรามาลองดู stroke การทำงานกันนะครับ on นะครับ อันนี้ตำแหน่ง volume ต่ำสุดนะครับ นี้ประมาณ 3 โมงเช้า อันนี้เที่ยงนะครับ อันนี้ประมาณ 3 โมงเย็น สังเกตไหมครับว่า on จะเริ่มนานหลังจาก ปรับเลยเที่ยงไปแล้ว off จะสั้น ถ้าปรับไว้สุดเลยนะครับ จะ on นานมาก ตกใช้งานจริงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสไลด์รายละเอียดการประกอบ นะครับเดี๋ยวผมจะทำสไลด์โชว์ไว้ท้ายวิดีโอนะครับ ส่วนสมาชิกทาง YouTube Channel นะครับ ก็สามารถ ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม นะครับ กลุ่ม ทดลองกันไปสไตล์ jack king นะครับ ก็ลองเข้าไปค้นหากันดูนะครับ เข้าไปสอบถามเพิ่มเติมในนั้นได้นะครับ หรือจะ Messenger มาถามส่วนตัวก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็จะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับอันไหนตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ อันไหนสาธิตการทำให้ได้ก็จะทำให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกมากครับ สวัสดีครับ